เสียงอ่านหนังสือพระบรมมหารัตนเทวราชโองการ ตำหนักที่สิบ จวนหลุนหวัง ตำหนักที่สิบ จวนหลุนหวัง ตำหนักนี้ตั้งอยู่ณนอกโคกถ่านหินในแดนสนธยา ด้านทิศตะวันออกจะตรงกับเบญจโสโครกของโลก ได้สร้างสะพานวัฏสงสารทอง เงิน หยก หิน ไม้ ไม้ไผ่ รวมหกสายตำหนักนี้มีหน้าที่ปกครอง จัดการวินิจฉัยจำแนกเหล่าวิญญาณผีที่ส่งมาจากตำหนักต่างๆ ว่าควรเกิดณหนใดสี่ทวีป ควรเกิดเป็นบุรุษเพศหรือสตรีเพศ มีอายุยืนหรืออายุสั้น ควรเกิดในครอบครัวร่ำรวย มีจน วิญญาณทุกตนจะถูกระบุชื่อ และรายละเอียดอย่างแจ่มชัด รวบรวมรายการต่างๆ แล้วแจ้งไปยังตำหนักที่หนึ่งเดือนละครั้ง เพื่อบันทึกลงทะเบียนสุติมรณะ แล้วทูลส่งไปยังเฟิงตู ตามกฎยมโลก บรรดาวิญญาณที่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์ครรภ์ สัตว์ไข่ สัตว์น้ำ สัตว์ไร้ขา สัตว์สองขา สัตว์สี่ขา หรือแมลงหลายขา ตายแล้วต้องไปเป็นเปรต ผ่านการหมุนเวียนของกงล้อวัฏจักรผัน บ้างมีอายุเป็นเป็นปีเป็นฤดู บ้างเกิดเช้าตายเย็น ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน บางพวกไม่ระบุต้องฆ่า บางพวกถูกระบุต้องฆ่า วิญญาณนักโทษเหล่านี้ทั้งหมดมาจากการพิจารณาวินิจฉัยจากสถานกักผัน แล้วจับส่งไปรับกรรมตามสถานที่ต่างๆ พอสิ้นปี รายชื่อข้อมูลทั้งหมดต้องส่งไปรายงานยังเฟิงตู บรรดาบัณฑิต หยูที่เคยศึกษาวิชาโจอี้ พระสงฆ์นักพรตที่ชำนาญการสวดพระสูตรท่องคาถา เมื่อวิญญาณถูกจับมายังยมโลกก็จะสวดคัมภีร์พระสูตรต่อต้าน ทำให้ขุมนรกต่างๆไม่สามารถลงทัณฑ์ได้ กรณีเช่นนี้วิญญาณนักโทษเหล่านั้นจะถูกส่งมายังตำหนักนี้ บันทึกชื่อวาดลักษณะหน้าตาลงสมุดที่ชื่อว่าสมุดสูติตกต่ำ จากนั้นควบคุมตัวไปที่หอลืมชาติ ของเทพเมิ่งผอ ดื่มน้ำล้างความจำส่งไปเกิดในครรภ์มนุษย์ ให้วิญญาณเหล่านี้ไปเกิดและตายในครรภ์ หรือให้เกิด หนึ่งถึงสอง วัน หรือเกิด สิบถึงหนึ่งร้อย วัน หรือ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วให้จบชีวิตลง เพื่อให้ลืมคำสอนคัมภีร์พระสูตรของไตรศาสนา จากนั้นบัญชาเจ้าหน้าที่พูดผีดุ จับวิญญาณผีพวกนี้มาตำหนักที่หนึ่ง ตรวจสอบความชั่วบาปกรรมชาติก่อน ส่งไปลงโทษรับทุกข์ทรมานตามขุมนรกต่างๆ บรรดาวิญญาณผีที่บาปบุญก้ำกึ่ง หรือวิญญาณผีที่บาปมากบุญน้อย แต่ได้รับทุกข์จนครบกำหนด จะถูกพิจารณาวินิจฉัยให้ไปเกิดเป็นชายหรือหญิง สวยหรืออัปลักษณ์ มีชีวิตสุขสบายหรือยากเข็ญต้องไปเกิดณแห่งหนใด ครอบครัวที่ร่ำรวยหรือยากจน จะถูกระบุเรียบร้อยแล้วจัดส่งไปยังหอลืมชาติทันที ในระหว่างที่ตำหนักข้าพเจ้าขานชื่อจัดส่งวิญญาณไปเกิดในวิถีมนุษย์นั้น มักจะมีวิญญาณสตรีเพศร้องเรียน ว่ามีความแค้นอันใหญ่หลวง ที่ยังไม่ได้ชำระสะสาง ยอมเป็นผีเปรตไม่ยอมไปเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อตรวจสอบซักไซ้ได้ความว่าสตรีเพศเหล่านั้นมักเป็นเพศหญิง พรหมจาริณี หรือหญิงที่ซื่อสัตย์ต่อความรัก เหตุเพราะถูกพวกนักศึกษาหรือคุณชายโฉดชั่ว หรือผู้ชายที่หลงไหลในความงามของหญิง หรือผู้ชายหวังในทรัพย์สินเงินทอง ใช้ความรูปหล่อปากหวานหรือสารพัดที่จะเอาอกเอาใจหลอกลวงจนได้ร่วมประเวณี หรือโกหกว่าตัวเองยังไม่มีครอบครัว จะให้แม่สื่อมาสู่ขอ หรือใช้คำหวานหลอกล่อสาวใช้ ว่าจะรับเป็นเมียน้อย หรือล่อลวงหญิงม่ายว่าจะเลี้ยงดูบุตรธิดา ซึ่งเกิดจากสามีคนก่อน จนทำให้หญิงเหล่านั้นหลงรักตามใจ เสียเนื้อเสียตัว มอบพรหมจรรย์ให้แล้วก็ถูกทอดทิ้ง เวลาผ่านไปนานวัน ชายชั่วเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ไม่ยอมรับหญิงเป็นภรรยา กลับนำเรื่องเสียสาวเรื่องน่าอับอายออกมาประจาน จนทำให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนบ้าน เครือญาติรู้เรื่อง ดูถูกดูแคลน ถูกเยาะเย้ยเสียดสีว่าต่ำช้าเลวทราม ความแค้นไม่มีที่ชำระ ความทุกข์ไม่มีที่ระบาย บางทนต่อความอับอายขายหน้าไม่ไหวจนฆ่าตัวตาย บางเก็บกดเศร้าหมองจนตรอมใจตาย เมื่อวิญญาณผีเหล่านี้รู้ข่าวว่าชายชั่วทรยศเหล่านี้ ปีนี้จะสอบได้เป็นขุนนาง ความโกรธแค้นที่มีอยู่ไม่สามารถละทิ้ง ร่ำไห้ร้องขอยมบาลอนุญาตให้ไปล้างแค้นทวงชีวิต กรณีเช่นนี้ตำหนักข้าพเจ้าตรวจสอบรายละเอียดความเป็นมาทั้งหมด ข้าพบว่านักศึกษาผู้นั้นยังไม่สิ้นอายุขัย และอานิสงส์ของบุพการียังครอบคลุมอยู่ ตำหนักนี้ก็จะอนุญาตให้เพียงแต่วิญญาณผีตนนั้นเข้าสนามสอบขัดขวาง หรือแปลงผลสอบของชายชั่วคนนั้นให้สอบตก รอจนกระทั่งชายชั่วคนนั้นสิ้นอายุขัย จึงไปจับวิญญาณชายชั่วคนนั้นมาลงโทษ ส่งไปตำหนักที่หนึ่ง พิจารณาตัดสินโทษชดใช้กรรม แรมสองค่ำเดือนสี่ ชาวโลกท่านใดตั้งจิตปฏิญาณว่าจะน้อมปฏิบัติตามคำสอนของเทวราชโองการ ดำเนินงานอย่างพึงสังวร มันนำคำสอนในเทวราชโองการ แนะนำบอกต่อคนอื่นๆ ชาติหน้าได้เกิดเป็นมนุษย์ จะไม่ถูกผู้อื่นดูหมิ่นเหยียดหยาม มิต้องคดีความ มิต้องรับอันตรายจากน้ำ ไฟลวกกาย